ท่านที่สนใจ
วันที่สามแต่เป็นวันแรกของการเจริญพระกรรมฐาน
สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง
วันนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท
ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยโดยเฉพาะ
หมดเรื่องสงสัยนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานไปแปดร้อยแปดสิบเอ็ดคน
จากบริษัทเทเลอร์ทรานสปอร์ต
ร้อยแปดสิบเอ็ดคนนะ
นิตยสารทรานสปอร์ตค่ะ
แล้วก็เก่าๆก็จะมีอีกมากที่หมดสงสัยไปแล้ว ดังนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย
ควบคุมเสียงพร้อม
จงทำความรู้สึกในตัวเองว่าเรามีความดีพอ พอที่จะไปนิพพานได้
ก็ขอ
คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมุ่งนิพพาน
เป็นของทุกท่านสวัสดีค่ะ
แต่ว่าจงคิดถึงความเป็นจริงว่าการไปนิพพานวันนี้ และตอนกลางวัน เรื่องวันก่อนก็ตาม จงมีความเข้าใจว่ามันเหมือนกับบ้านของเราปลูกอยู่ที่ฝั่งโน้น เรายังไม่เคยไป แต่เขาบอกว่าบ้านมีอยู่ แต่ว่าเราสามารถข้ามไปเที่ยวได้แล้วกลับมา ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด สวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีนิพพานก็เช่นเดียวกัน เราไปเที่ยวกันวันนี้หรือวันก่อนถือว่าไปเที่ยว ไปเพราะจิตบริสุทธิ์ชั่วขณะเดียว แต่เนื้อแท้จริงๆยังไปไม่ได้ ต้องกลับมาฟื้นฟูคุณธรรม ในตัวของเราเองให้มีให้มีความดีพอที่ไปนิพพานได้แน่นอน คนจะไปนิพพานได้เพราะอะไร มาเที่ยวนี้ขอเทศขอพูดแบบง่ายๆจะไปได้เพราะเหตุสามประการคือหนึ่งทาน สองศีลสามภาวนา เอาอย่างง่ายนะยกทรงนะ
ครับ
ง่ายไม่ทาน ทานการให้ วันนี้ก็จะพูดกันเฉพาะเรื่องของทานก่อน การให้ทานในบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าให้จริงๆถึงขั้นที่สุดของทานต้องสามารถไปนิพพานได้ จะมีต้องเทศค้านเปล่าเนี่ย
ครับนั่นน่ะสิครับ
ไม่ไปค้านนะ
ครับครับ
ทานมีสามขั้นหนึ่งวัตถุทาน สองธรรมทาน สามอภัยทาน สำหรับวัตถุทานบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ทำกันแล้วทุกคนนะ มาที่นี่เข้าใจว่าทุกคนถวายสังฆทานกันแล้วบ้างไม่ได้ถวายสังฆทานบ้าง การทานคือการให้ นี่เฉพาะวันนี้แต่วันก่อนๆเราเคยทำมาแล้ว วัตถุทาน ก็แบ่งเป็นหลายชั้น แต่วันนี้ยังจะไม่พูดถึงชั้นก่อน จะขอว่าวัตถุทานที่เราให้แล้วสามารถไปเกิดบนสวรรค์ได้ แล้วก็ศีลก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีศีลบริสุทธิ์ก็สามารถไปเกิดบนสวรรค์ได้ สำหรับภาวนาภาวนานี่ถ้าอย่างต้นอย่างอย่างไม่น้อยก็ไปเกิดบนสวรรค์ได้ ถ้าอย่างกลางไปพรหมโลกได้อย่างสูงสุดปณิพพานได้ วันนี้จะพูดเฉพาะทานก่อน ถ้าเวลามีพอก็จะพูดถึงศีล คำว่าทานคือการให้ การให้ในของบรรดาท่านพุทธบริษัทจงทราบความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าไม่ใช่ให้จนหมดตัว หรือว่าไม่ให้จนทั้งเราเองลำบาก ก่อนที่จะให้ต้องดูก่อนว่าถ้าเราให้ไปแล้วเราจะเดือดร้อนไหม สมมติว่าถ้าเรามีทรัพย์สินจำกัดพอกินพอใช้ อย่างนี้ให้โดยวัตถุทานไม่ได้ ถ้าให้ได้เราอด เราก็ต้องงดไม่ให้ แต่ว่าจิตคิดจะให้น่ะมีอยู่ ที่เรียกว่าจาคานุสติ คิดว่าถ้าเราพึงมีเราจะพึงให้ นี่การให้ถ้าให้การให้ก็มีผลไม่เสมอกัน ให้ทานกับผู้ที่ไม่มีศีล ร้อยครั้ง ก็มีผลไม่เท่ากับให้ทานที่กับท่านที่มีศีลแต่ว่าแต่ว่าศีลขาดจะได้หนึ่งครั้ง ศีลมีเหมือนกันแต่ศีลขาดจะได้หนึ่งนะ ให้ทานกับผู้ที่เคยมีศีลแต่ศีลขาดแล้วร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับให้ทานกับท่านที่มีศีลบริสุทธิ์หนึ่งครั้ง ให้ทานกับท่านที่มีศีลบริสุทธิ์ร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับให้ทานที่กับท่าน ที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคหนึ่งครั้ง ผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคก็หมายถึงว่าผู้ผู้นักเจริญภาวนา ตั้งใจจะเป็นพระโสดาบันแต่เป็นไม่ได้ยังไม่ถึง
ที่สถานีวิทยุกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
อย่างนี้ท่านเรียกว่าผู้ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค
บัดนี้ไปขอเชิญรับฟังการถ่ายทอดข่าว
ก็ถ้ายกตัวอย่างก็อย่างบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มานั่งที่นี่
จากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
มีหลายคนที่ยังไม่ถึงพระโสดาบัน และมีหลายคนที่สงสัยว่าถึงแล้วมีเปล่าไม่ทราบ สงสัยว่าเลยไปแล้วก็มี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
สงสัยนี่แค่สงสัยนะ
ต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้
สงสัยว่าถึงแล้วก็มี
นายกรัฐมนตรีเห็นด้วยกับหลักการที่ให้นักโทษทุกชนิดต้องมีการประกันภัยบุคคลที่สาม
ถ้าสงแล้วก็ไม่สงสัยว่าที่ยังไม่ถึงก็มีไอ้นี่ไม่สงสัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
<laughs> ก็เป็นว่า
จะดำเนินการเพิ่มบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศ
ท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค
โดยเน้นหนักไปทางด้านเศรษฐกิจ
คือยังไม่ยังไม่เป็นพระโสดาปัตติมรรค
ผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยต่อปัญหาการค้ายาเสพติดตามแนวชายแดน
แต่ให้กับท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคร้อยครั้ง
เนื่องจากเห็นว่าเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง ต่อมวลมนุษยชาติ
ก็ยังมีผลไม่เท่ากับให้ทานกับโสดาปัตติมรรคจริงๆหนึ่งครั้ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันจะทำหน้าที่ในการพยุงเกียรติศักดิ์ศรี
นี่ขอย่อ
ของสถาบันตุลาการ
ไปรวบยอดเลย
ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง
ให้ทานกับพระอรหันต์ร้อยครั้ง
เครื่องบินขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ของสหรัฐ
ยังมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระโส
ออกเดินทางไปยังกรุงซาราเจโวแล้ววันนี้
กับ
ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว
พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง
นายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถว่า
ถวายทานพระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้งยังมีผลไม่เท่ากับถวายทานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง
ตามหลักการแล้วตนเห็นด้วย
ถวายทานในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร้อยครั้ง
ซึ่งต้องมีการประกันบุคคลที่สาม ส่วนจะเข้าสภาด่วนในวันจันทร์นี้
มีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง
จะต้องแก้ไขในรายละเอียดปลีกย่อยหรือในประเด็นใดนั้น
ถวายสังฆทานร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายวิหารทานหนึ่งครั้ง
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า คงจะมีรายละเอียด เช่นการประกันบุคคลที่สามล้วนๆ
หมดแค่นี้
หรือเป็นการประกันตัวเองด้วย
วัตถุทานนะ
เพราะเดิมกฎหมายดังกล่าวและเสนอที่เสนอมาเบื้องต้นเป็นการประกันภัยค้ำจุนเป็นการประกันภัยบุคคลที่สามเท่านั้น
ตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนที่ยังไม่มาก็ตาม เคยถวายสังฆทานแล้วเกือบจะทุกคนนะมั้ง
ต่อไปมีการประกันตัวเองด้วย ซึ่งจะทำให้เบี้ยประกันสูงขึ้นหรือไม่ และกรณีของรถจักรยานยนต์ก็ควรพิจารณาว่าสมควรบังคับเพียงใด
หรือยังใครยังไม่เคยให้มีไหม ถวายสังฆทานก็ทำแล้ววิหารทานก็ทำแล้วทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าของที่นำมา
ซึ่งเรื่องดังกล่าวได้มอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามหลักการประกันบุคคลที่สามควรจะมีอยู่เพราะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือไปทำความเสียหายกับผู้อื่น
เป็นสังฆทาน ถ้าเป็นสตังเป็นเงินเป็นทองที่นำมาอาตมาก็ไปใช้ในส่วนสังฆทานด้วยวิหารทานด้วย
จะบอกว่าไม่มีเงินใช้ค่าเสียหายก็จะเป็นปัญหาแก่ผู้เสียหาย
คือนำไปก่อสร้างเป็นวิหารทาน
แต่กรณีที่เบี้ยประกันควรเป็นเท่าไหร่
ท่านทำกันแล้ว
ควรประกันกับบุคคลกี่ประเภทต้องมีการพูดคุยอีกครั้ง
แต่ว่าทานทั้งหมดนี้จะเป็นวัตถุทาน
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
ก็สามารถจะทำตนให้ทุกคนไปสวรรค์ได้
ในส่วนที่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอาจจะเป็นเบี้ยประกันที่ต้องจ่ายประจำทุกปี
แต่ว่าจะไปพรหมโลกได้หรือไม่ได้ต้องดูกันก่อน
และในส่วนของรถจักรยานยนต์ต้องยอมรับว่า
ถ้าจิตใจมั่นคงในทานจริงๆคือจาคานุสติ
ฐานะผู้ขับขี่รถดังกล่าวโดยทั่วไป การเสียปีละหกร้อยบาทนั้นก็เป็นภาระเช่นกัน
จิตใจคิดว่าถ้าใครที่มีความทุกข์ขัดข้องในวัตถุ
ดังนั้นจะจำกัดขอบเขตเบี้ยประกันแค่ไหนอย่างไรก็ขึ้นอยู่ที่ว่า
วัตถุต่างๆที่พึงใช้ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะให้ได้เราจะให้
ประกัน คนกี่ประเภท มาทำให้เบี้ยประกันถูกหรือแพง
ถ้าเกินวิสัยที่เราจะให้ได้เราก็ไม่ให้แต่ตั้งใจว่าจะให้
สำหรับการตั้งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนั้น
ถ้าจิตใจทรงตัวแบบนี้ตลอดเวลา
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า เรื่องนี้ยังไม่มีการพูดกันว่าจะตั้งหรือไม่
แล้วก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม
เมื่อวานนี้ได้ชี้แจงที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าการแยกงานจะมีรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ
อย่างนี้ถือเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐาน
ฝ่ายสังคม ขอให้หลังจากแถลงนโยบายแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปพรหมโลกได้
ส่วนรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงอาจจะรวมอยู่ในด้านสังคมได้ไม่จำเป็นต้องแยกกัน
นี่ว่าถึงทานนะ นี่แต่ว่าการถ้าให้ถึงให้ทานในบรรดาแต่พุทธบริษัท
นาวาอากาศตรีประสงค์เสื่อมสิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศในช่วงที่ตนเข้ามารับผิดชอบว่า
ให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดี ก็ไปกันได้แค่สวรรค์กับพรหมโลก
เนื่องจากสถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปมากบทบาทหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศที่เคยดำเนินการเกี่ยวกับด้านพิธีการทูตนั้น
แต่ว่าถ้าเอาจริงๆถ้าทานสูงสุดปณิพพานได้นั่นคืออภัยทาน
คงเป็นไปไม่ได้
นี่ทานที่สอง
จะต้องเพิ่มบทบาทของตัวเองเสียใหม่
ก็ได้แก่ธรรมทาน
เน้นหนักไปทางด้านเศรษฐกิจเพื่อจะช่วยเสริมสร้างบทบาทดำเนินงานของกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง
คำว่าธรรมทาน หมายถึงการให้ธรรมเป็นทาน
กับทางเศรษฐกิจ ให้มีขีดความสามารถสูงขึ้นหรือดี
ให้ธรรมเป็นทานก็หมายถึงว่าการแนะนำคนอื่นให้เข้าใจในทาน
และบทบาทที่จะต้องปรับปรุงใหม่ของกระทรวงการต่างประเทศนั้น ต้องเน้นหนักไปที่บทบาทของเจ้าหน้าที่ข้าราชการของกระทรวง
การแนะนำบุคคลอื่นให้ละจากความชั่วไปพฤติความดี
ในการแสวงหาทุนหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่
อย่างนี้เขาทำชั่ว
ที่สามารถช่วยพัฒนาประเทศได้
มันเป็นของไม่ดีเราแนะนำเขา
โดยเฉพาะการแสวงหาผู้ที่จะมาทำให้เศรษฐกิจของประเทศเจริญขึ้น
แต่การแนะนำก็ต้องระมัดระวัง อย่าให้สะเทือนใจของบุคคลผู้รับการแนะนำเราแนะนำให้เขาละความชั่วประพฤติความดีแล้วเขาจะประพฤติดีได้ขนาดไหนก็ตามเป็นเรื่องของเขา
เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า อาเซียนต้องยืนหยัด การทำงานกันต่อไป โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ
แต่เราตั้งใจแนะนำอย่างนี้เป็นธรรมทาน
ส่วนประเทศเพื่อนบ้านที่มีแผ่นดินติดกันนั้น ตนมองว่าประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางที่สำคัญ
ท่านที่มีกำลังใจเป็นธรรมทานอย่างนี้สามารถเกิดเป็นพรหมได้
ในการที่จะก้าวเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศในอินโดจีน
ถ้าเข้มแข็งจริงก็เป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน
ประเทศไทยเป็นประตูใหม่ที่จะเข้าไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านต่างๆที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นของการฟื้นฟูประเทศ
ตอนนี้ต่อไปอภัยทานอภัยทานตรงนี้มีความสำคัญมาก
และแม้ปัญหากัมพูชาจะยังไม่ยุติอย่างสิ้นเชิงแต่แนวโน้มนั้นปัญหาต่างๆสามารถแก้ไขได้
คำว่าอภัยคือไม่ถือโทษโกรธเขา
จึงเชื่อว่าปัญหากัมพูชาจะยุติลงได้ในไม่ช้านี้
นั่นหมายความว่าถ้าบุคคลใดก็ตาม
ซึ่งประเทศไทยควรช่วยกันช่วยเหลือเพื่อให้ประเทศเพื่อนบ้านมีความเข้มแข็งในทางเศรษฐกิจ
มาทำให้เราไม่ชอบใจ เราก็ไม่จองล้างไม่จองผลาญ
ซึ่งจะเป็นการช่วยกันเสริมสร้างเสถียรภาพ
ไม่คิดโกรธเขาให้อภัยกับเขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคน
และสันติภาพในภูมิภาคอย่างมั่นคง
คือข้อติตามที่พระเจ้าทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโต
เที่ยงวันนี้ที่สนามกอล์ฟทหารบก พลเอกพิมลวงศ์วานิชผู้บัญชาการทหารบก
คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก
กล่าวกับผู้สื่อข่าวถึงปัญหาการปราบปรามการค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนว่า
การถูกนินทาเป็นของธรรมดาธรรมดาของคน
เรื่องนี้ทางกองทัพบกถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง
ในเมื่อเขาทำให้เราไม่ชอบใจเราก็ปล่อยไปไม่ไม่โกรธเขา
ต่อมวลมนุษยชาติ ซึ่งกองทัพบกได้ให้ความร่วมมือในการปราบปรามอยู่เสมอ
อันดับแรกอาจจะสะเทือนใจบ้างแต่ไม่คิดจองล้างจองผลาญไม่คิดแก้ตัว
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนั้น ถ้าจะให้ทราบความเป็นมา
อย่างนี้เป็นอภัยทานจิตเป็นสุข
ก็ควรไปถามตำรวจตระเวนชายแดนเอง
ถ้าจิตของทุกคนเข้าถึงอภัยทานเฉพาะทานอย่างเดียวนะ
ต่อข้อถามที่ว่ามีนักการเมืองออกมากล่าวว่า มีข่าวจากสำนักข่าวกรองของกองทัพบกระบุว่าเป็นการหักหลังกัน
ไปนิพพานได้แน่ ถ้าคนที่มีอภัยทานมีอะไรบ้างผลที่พึงได้คือหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องการค้ายาเสพติด ไม่ใช่จากกรณีปัญหากองกำลังติดอาวุธลอบโจมตีและไม่มีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังแต่อย่างใด
ไม่ฆ่าสัตว์ สัตว์เล็กก็ตามสัตว์ใหญ่ก็ตามถ้ามารบกวนเรา
ซึ่งเรื่องนี้ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่า
เราไม่ฆ่าอย่างยุงกัดแทนที่เราจะตีให้มันตาย
ความเป็นมาของเรื่องทั้งหมด ต้องไปถามทางตำรวจตระเวนชายแดน
ก็โบกให้มันไปเสีย
ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร
อย่างมดกัดก็ปัดให้มันไปเสีย
แต่นี้เนื่องจากตำรวจตระเวนชายแดนเป็นผู้สูญเสียกำลังพล
อย่างนี้เป็นต้น
ย่อมจะทราบเรื่องดีเพราะผู้บังคับหน่วยจะต้องรับผิดชอบ
ก็ถึงเมื่อคนก็ตามถ้าหากว่าทำให้เราไม่ชอบใจเราก็ยกอภัยให้เราไม่โกรธตอบ
และ ต้องชี้แจงได้ว่าเป็นเพราะอะไร ต่อข้อถามที่ว่าปัญหายาเสพติดและปัญหาตามชายแดนมีการระบุว่าเจ้าหน้าที่ทางราชการเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนั้น
เราก็ได้ศีลข้อที่หนึ่ง ประการที่สองเราจะได้ศีลข้อที่สอง
ผู้บัญชาการทหารบกได้รับรายงานหรือยัง
คืออทินนาทาน
พลเอกพิมลวงศ์วานิชกล่าวตอบว่า
ของอะไรก็ตามยังมีค่ามากก็ตามมีค่าน้อยก็ตาม
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นทหารเราจะจัดการทันทีไม่น่ามีปัญหาเพราะได้บอกแล้วว่าอันตรายที่เกิดต่อมวลมนุษยชาติต้องช่วยกันปราบปราม
พอที่เราจะหยิบฉวยได้โดยเจ้าของไม่เห็นเราก็ไม่เอา ให้อภัยกับคนเผลอ ไม่หยิบของเขาไป
ท่านกำลังฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ประการที่สามกาเมสุมิจฉาจาร
ขณะนี้เวลาสิบเก้านาฬิกาหกนาที
สิ่งใดที่เราควรจะละเมิดได้เราก็ไม่ทำเพราะมีจิตเมตตา
ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีธุรกิจเฉพาะ
คนที่มีอภัยทานก็คือมีเมตตาหรือมีกรุณาทั้งสองประการเมตตาด้วยเมตตาคือความรัก
ต้องยื่นแบบแสดงรายการให้ถูกต้อง
กรุณาคือความสงสาร
ภายในวันที่สิบห้าของทุกเดือนไม่ว่าจะมีรายรับหรือไม่ก็ตาม
ถ้ามีทั้งสองประการนั้นจึงจะมีอภัยทานได้
ผู้จดทะเบียนเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม
ถ้าไม่มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารแล้วก็มีอภัยทานไม่ได้
จากภาษีหาย หักภาษีซื้อ ยื่นแบบพคสามสิบจากยอดรายรับ
ในเมื่อมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารอยู่
ยื่นแบบพคสามหนึ่ง และภาษีธุรกิจเฉพาะ
เราก็ไม่ละเมิดสิทธิในทรัพย์สินของเขาก็คนรัก
ยื่นแบบพทสี่
กรุงเทพมหานคร
หรือว่าคนรักของเขา
ยื่นณสำนักงานสรรพากรเขตท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ต่างจังหวัด
ต่อไปก็ มุสาวาท
ยื่นณสำนักงานสรรพากรอำเภอ
เรามีอภัยทานเราสามารถจะงดเว้นมุสาวาทเสียได้
หรือเขตอำเภอท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่
คำมุสาวาทเป็นวาจาที่ไม่ดี
ตามที่มีผู้สงสัยว่าจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกที่ผ่านมาโดยไม่มีพระราชกำหนดนิรโทษกรรม
ทำให้เขามีความเข้าใจผิด เขาอาจจะมีทุกข์จากคำพูดของเราก็ได้
และพระราชกำหนดแก้ไขพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการตุลาการ
ฉะนั้นคนที่มีอภัยทานจึงไม่ทำ
เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรด้วยนั้น
พอมีเมตตาความรักกรุณามีความสงสาร
เพราะเห็นว่ารัฐบาลยังไม่ได้แถลงนโยบาย
ต่อมาก็การดื่มสุราเมรัย
และยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณตน และนี้เป็นการให้สัมภาษณ์ของนายมารุต
เราให้อภัยกับเจ๊ก
บุนนาคประธานสภาผู้แทนราษฎรเช้าวันนี้ที่วัดบวรนิเวศวิหาร
เฮ้ยตกทรง เจ๊กพายเรือขายเหล้ามาเราให้อภัยไม่ได้แวะสงสารแกจะเสียเวลา
คือผมมีความเห็นว่ารัฐบาล ยังไม่ได้
เยอะไหมล่ะ
แถลงนโยบาย นะครับแล้วก็ยังไม่ได้
คือเราก็ไม่กินเหล้าเพราะอะไรไหม
ปฏิญาณตนที่รับตำแหน่ง
ให้อภัยกับตัวเราเองด้วยให้อภัยกับคนที่บ้านด้วย
เพราะฉะนั้นก็ ต้องรอให้ปฏิญาณตนซะก่อน ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ
ถ้าเรากินเหล้าเนี่ยสตังค์มันเปลือง
ก็แต่หลักการเนี่ย ก็ควรจะเป็นรัฐบาลที่
แทนที่ทางบ้านจะซื้อกับข้าวกับปลาและของใช้มาใช้มันก็หมดไปเพราะเหล้าซะก่อน
จะเข้ามาบริหารงานและจะได้ ตัดสินใจว่าจะเอายังไงเกี่ยวกับพระราชกำหนดทั้งสองฉบับนี้
มันก็เป็นของไม่ดี
แล้วซึ่งผมเห็นด้วยความสุจริต ใจว่า
กรวมความว่าถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท
ตั้งแต่สภาเก่า
รู้จักการให้ทาน
นะครับว่าไม่น่าจะต้องมาแถลงในสภาใหม่
การเจริญกรรมฐานของบรรดาญาติโยมเนี่ยก็มุ่งกันอยู่สองอย่าง
ก็ไม่ได้ไม่ก็ไม่มีอะไรหรอก แต่เมื่อเพื่อไม่เกิดปัญหาผมก็ยอมนะ
คือหนึ่งอย่างน้อยที่สุดเราจะไม่ตกนรก
ฝ่ายค้านจะเอาอย่างนั้นถ้าจะไป โหวตกันไปโหวตกันมาก็จะเสียน้ำใจกันไม่มีปัญหาอะไร
อันดับที่สองสูงสุดก็คือไปนิพพาน
นอกจากนั้นก็เรื่องอื่นก็แก้ไขได้
ฉะนั้นสิ่งที่ป้องกันนรกขั้นแรก
แก้ไขได้ก็มีปัญหาว่าผมยังไม่อาจจะจำชื่อ
หรือเป็นทางเดินของก้าวไปหานิพพานก้าวแรกก็คือทาน
สมาชิกสภาได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดนะเพราะคนใหม่ก็มีและบางท่านไม่ได้นั่งในที่ของท่าน
ทานการให้บรรดาแต่พุทธบริษัทเป็นของไม่ยากนัก
อย่างเช่น ท่านสสบางคนเนี่ยท่านรู้จักอย่างดีเนี่ยแต่นั่งในที่ของท่านไม่นั่งท่านหลังสุดอย่างนี้นะ
แต่ว่าจงอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงตรัสว่าจงอย่าให้จนทั้งตัวเองมีความเดือดร้อน
ก็ลำบาก นั่นมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างก็ต้องแก้ไขกันไปครับผมไม่ถือไม่ถือสาอะไร
เพราะถ้าบังเอิญเราไม่ให้เอง
ถ้าจะมีการมองว่า
ยกทรง
ครับ
เออท่านแบบยอมอ่อนข้อให้กับฝ่าย
พอพูดได้ไหม
ครับ
ค้าน
ถ้าเราไม่ให้ทานเองเราจะไปสวรรค์ได้ไหม
ฝ่าย การ สภานี้อาจจะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะคะ
ของฉันได้
ท่านมองไงบ้าง
เออผมมองว่านัดแรกนี่ครับ
ค้านพระไตรปิฎกก็ได้
คือถ้าผมจะ
ฮะ
ค้านพระไตรปิฎก
ใช้วิธี
ไม่ใช่ค้านพระไตรปิฎกมีในพระไตรปิฎกนะ
ว่า ควรจะพิจารณาในวันหรือไม่นะฮะ
องค์นี้ไม่ค้าน
ฝ่ายรัฐบาล
ไม่
ก็คงจะชนะ
ไอ้ค้านนั้นไม่ค้านดีไม่ดีก็จับโยนไปเลย
ฝ่ายค้านก็จะเสีย เสียความรู้สึกนะวันแรกก็จะเกิดเอาชนะชนะไม่น่าดู
มีเรื่องในพระไตรปิฎกในวิมานวัตถุ
ก็เลย โอนอ่อนผ่อนผัน
มีนางฟ้าคนหนึ่งมีวิมานใหญ่โตมาก
ถ้าต่อไปก็คงจะต้อง ว่าไปตามเกมเพราะว่านั่นมันขัดใจกันในเรื่อง
ถ้าเป็นวิมานสวยมากเป็นหลังใหญ่นะ
ถ้าเรื่องไม่มีอะไร
ครับ
ไม่มีหลังเล็กๆสำหรับนั่งเล่นอีกสองหลัง
ต่อไปคงไม่มีปัญหานี่ ไม่เป็นไรครับนี่เป็น
ทั้งในบริเวณวิมานในเขตวิมานก็มีสวนต้นดอกไม้ต้นไม้สวยสวน
ยกแรกนะยกที่หนึ่งนี่ครับ ที่จะควบคุมสมาชิกก็มีครับผมคุยไม่ได้แล้วก็ทำให้ดีที่สุดคือรักษาการให้เป็นตามข้อบังคับ
และดอกไม้ก็เป็นเพชรนะ สวยสดงดงามมาก ก็พอดีพระอรหันต์องค์หนึ่ง
ตามข้อบังคับ
ท่านไปเที่ยวสวรรค์เห็นจะเป็นโมคคัลลาละมั้ง
กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมจะ
ครับ
ไม่พลาดองค์นี้นะ
ประสานกับกระทรวงอื่นที่มีส่วนสนับสนุน
ครับ
ถ้าไปวิมานหลังนั้นเขาก็แปลกใจว่าเมื่อวันวานนี้ไม่มีวิมานหลังนี้
เป้าหมาย นายพิสารประสาทสาธร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม
แต่วันนี้มันมีขึ้นมาได้ยังไง
กล่าวถึงนโยบายดังกล่าว
ไปยืนดูวิมานก็สวยมากใหญ่มากใหญ่เป็นพิเศษ
ทุกกระทรวงนะแต่ว่าเราพูดถึงกระทรวงที่กระทรวงที่น่าจะใกล้
หลังเล็กก็สวยบริเวณก็สวยต้นไม้ก็สวยสวยหมด
กันที่สุดนะ แต่ว่าทุกกระทรวงเราต้องต้อง
ก็เลยถามเจ้าของ
สิบสามกระทรวงเนี่ย
ถามว่าใครเป็นเจ้าของวิมานหลังนี้
เวลานี้เรายังแยกกันไม่ออก เรากระทรวงกระทรวง
ปรากฏว่าวิมานหลังนั้นมีบริวารถึงห้าพันคน
อย่างพูดถึงเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือเทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์
มีลูกน้องมากนะ ถามว่าใครเป็นเจ้าของวิมาน
พัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยมันสิบสองกระทรวงมันไม่ได้เกี่ยวกับกระทรวง
เขาก็ชี้ดูว่าคนนี้เป็นเจ้าของวิมานแต่งตัวสวยมากร่างกายก็สดสวยงดงามมาก
แต่เราคงจะต้อง เน้นบางกระทรวงที่เราจะต้องเร่ง อย่างเรื่อง
ท่านถามว่าพระกินิดูก่อนน้องหญิง
วิศวะ ซึ่งกระทรวงเกษตร
อยากจะทราบว่าในสมัยที่เธอเป็นมนุษย์
เป็น ที่ข่าว ซึ่ง
เธอทำบุญอะไรไว้จึงมีวิมานหลังใหญ่ด้วยวิมานหลังเล็กด้วยก็สวยสดงดงามมาก
ทำไงให้ว่า อุตสาหกรรมที่ จะมาสนับสนุนได้อย่างไร โดยเฉพาะยิ่ง
ตัวเองก็สวย
เรา
บริวารก็มาก
สนับสนุนกันยังไงเพราะฉะนั้น
ยายคนนั้นก็ตอบว่าไงทราบไหม
เราคงจะมีการประสาน
ว่าไม่ทราบ
ยกทรง
งานทุกกระทรวง
ว่าไม่ทราบ
แกตอบว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยให้ทานเลย
กระทรวงที่มีความสำคัญต่อ ต่อ บทบาทของกระทรวงวิทยาศาสตร์
จำให้ดีนะญาติโยมนะ
เทคโนโลยีพลังงาน
ครับ
ต่อไปชาติหน้าจะอดตายจะไม่รู้นะ
ติดต่อผ่านรัฐมนตรี
ถ้ามาลงไปเป็นมนุษย์อดตายเนี่ยอย่างคนนี้นะ
หลังจากที่เราแถลงนโยบายเสร็จแล้วนี่
แต่ถ้าว่าอาศัยที่เคยเป็นเพื่อนกับนางวิสาขา
ไปพบกับท่านรัฐมนตรี
นางวิสาขาแต่ท่านสร้างวิหารก็ใหญ่ใช่ไหม
ดิจิตเคยบอก
ใช่ครับ
ถวายทานก็มาก
ว่าจะมีข้อฝากท่านสองข้อด้วยกันนะฮะ
นางวิสาขาก็ดีแต่นางวิจิตะก็ดีสองคนนี้
เรื่อง ในกระทรวงนี้มีหน่วยงานซ้ำซ้อนอย่างเช่น
ถ้าเข้าไปในเขตวิหารไอ้มือจะว่าจะอาหารและเภสัชไม่มี
บัญญัติเลยเนี่ย
โอ้โห
ว่าจะฝากกับท่าน
ต้องมีคนหิ้วไปเสมอตอนเช้าก็มีอาหารตอนก่อนเที่ยงก็มีอาหาร
นี่ผม ไปจริงๆอ่ะ
หลังจากเที่ยงแล้วก็มีเภสัชที่พระจะฉันได้
ผมเชื่อพี่น้องผม ที่เป็นข้าราชการเนี่ยคงจะเสนอแนะ
วันเที่ยวติดไปทุกวัน จึงมีบุญใหญ่แต่ว่าคนคนนางฟ้าคนนี้แกเป็นเพื่อนกับนางวิสาขา
แนวทางที่ การ พัฒนา ได้ดีที่สุดนะ
แกโมทนาอย่างเดียว
ขออนุญาต
โอ้โห
ขอเวลาสัก
นางวิสาขาท่านจะทำอะไรก็ตามแกโมทนายินดีด้วยทุกอย่างแต่ไม่ทำไม่ลงมือทำตอนนี้ไอ้เวลาที่แกตาย
ผมไม่มีปัญหาอะไรคิดว่าจะแก้ไข ส่วนตัวท่านนี่ท่านสนใจปัญหาสิ่งแวดล้อมไหนเป็นพิเศษ ปัจจุบันเนี่ยสิ่งแวดล้อมอะไรก็ตาม
จิตใจของแกก็ไปนึกถึงมหาวิหารเข้า
มันดีนะฮะ
โอ้
นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระสงฆ์นึกถึงมหาวิหาร
แก่ ไม่ว่าจะเป็นชาวชนบทเนี่ย
ก่อนจะตายนะ
ครับ
แล้ว
ว่าเราเองไม่เคยสร้างแต่เราโมทนา
ภัยแก่ ทั้ง
บุญส่วนนี้จะมีกับเราหรือไม่
ฝ่ายอุตสาหกรรม หรือฝ่าย
ยังแค่สงสัยนะ
ประชาชน
ครับ
ผมจะสนใจใน
แต่มั่นใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าแต่บอกว่าพระปัตตานุโมทนาใหม่ก็มีผล
ที่ทราบ ในด้านนี้
สีชังนี้ต้องการรื้อฟื้นไหมคะ
กับเรา ก็ตายในเวลานั้นพอดี
ขอให้คิดหน่อยเถอะ
ก็พอดีไปเกิดเป็นนางฟ้าตามที่กล่าวมาแล้ว
ยัง มองเห็นได้ภาพสีชังเพลง
นี่เป็นว่าคนที่ไม่ให้ทานเลยก็สามารถเป็นนางฟ้าได้นะ
สีชังตอนนี้รายละเอียด
ครับ
แต่อย่ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ
ขอให้ได้คิดดีกว่า ได้ศึกษา
เป็นไงฮะ
อดตาย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อ๋อ
ไม่ต้องห่วง
ยืนยันในการเข้ารับตำแหน่งนี้จะทำหน้าที่คงเกียรติศักดิ์ศรีของสถาบันตุลาการ
ตามที่พระเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธกัสสปท่านเคยเทศ
ครับ
ให้เป็นที่พึ่ง
พระสมณะโคดมอ้างพุทธกัสสป
สาธารณชน นายสุวิทย์ กุลกิติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว
ท่านเคยเทศแต่บอกว่าบุคคลใดที่เคยให้ทานแต่ผู้เดียว
เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ไม่ชักชวนบุคคลอื่น
ผมมารับหน้าที่นี้เนี่ยก็คงจะต้องทำหน้าที่ในการที่จะ
บุคคลคนนี้เกิดไปชาติหน้า จะมีทรัพย์สมบัติมากแต่ขาดบริวารสมบัติ
คงเกียรติ ศักดิ์ศรี
โอ้
ของสถาบันตุลาการ
ขาดพวกพ้องนะ
ครับ
ให้ดีที่สุดเพราะสถาบันตุลาการเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนนะครับ
บุคคลใดมีแต่ชักชวนบุคคลอื่นให้ทำบุญให้ทำทาน แต่ตนเองไม่ทำ
แล้วผมเองอยากจะเรียนว่า
เกิดไปชาติหน้าจะมีพรรคพวกมากแต่ขาดทรัพย์สมบัติเป็นคนจน
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับที่ผมจะต้องทำหน้าที่รักษาสถาบัน
ถ้าหมู่ใดให้ทานเองด้วยชักชวนบุคคลอื่นด้วย
ให้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่าง
เกิดไปชาติหน้าจะเป็นคนรวยมากและยังมีพรรคพวกมาก
แท้จริง ด้วยความเป็นธรรมและก็เที่ยง
ถ้าผู้ใดไม่ให้ทานเองด้วยไม่ชักชวนบุคคลอื่นด้วย
เพราะฉะนั้น ผมอยากจะเรียนว่า
เกิดไปชาติข้างหน้าจะยากจนแล้วก็ไม่มีพวก
ในในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลต้องต้องร่วมกันนะครับ
อย่างนางฟ้าคนที่ว่าเมื่อกี้นี้ก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าแกไปนิพพานได้ก็ไปเถอะถ้าไปไม่ได้กลับมาชาติหน้าอดแน่
บอกการข่าวทางการศึกษากันบ้างครับ โดยในนโยบายการศึกษาบางส่วนของรัฐบาลนี้
โอ้
นี่ฉันไม่ได้แช่งแกนะ
จะเร่งรัดให้มีการขยายโอกาสหลังการศึกษาให้กับประชาชนในชนบท
ครับครับไม่ได้แช่งเพราะเมตตาอยู่แล้ว
แช่งเมื่อไรเล่าก็เป็นตามความเป็นจริง
มากขึ้น พร้อมกับเพิ่มงบประมาณซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษาเพิ่มความรู้แก่ประชาชนในชนบทอีกด้วย
อย่างกับนั้นอานันทเศรษฐียังไงล่ะ
ครับ
ทั้งนี้จากการให้สัมภาษณ์ของนายสังทองศรีทเรศรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและประชาสัมพันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ของกรมประชาสัมพันธ์
อานันทเศรษฐี คนคนนี้เกิดมาแล้วเป็นลูกมหาเศรษฐีมีทรัพย์แปดสิบโกฏ
โอ
ใน้โอกาสเป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งเรือยาว
เฉพาะเงินนะ
ครับ
เตี้ยงหอยกระทงมาลาไส
ทองและเพชรต่างหาก
จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้
แกก็ว่านั่งนึกในใจว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมด ที่เรามีอยู่นี่ ไม่มีใครให้เรา นอกจากปู่ย่าตายายของเราสะสมไว้ คนอื่นไม่เคยให้ แกก็เลยไม่ยอมให้ทรัพย์สินกับใคร
อ้าว
ขึ้นที่ว่าทานนิดหนึ่งไม่ยอมให้เลย
โอ้
แต่ก็ก็ไม่ขาดศีลแต่เป็นคนไม่มีศีลนะ
ครับ
เป็นคนไม่มีศีลแต่เป็นคนไม่ขาดในศีลด้วยแปลกไหม
งงนะวกไปวนมาครับ
งงเลย คือไม่เคยสมาทานศีล แต่ไม่ละเมิดในศีล ไม่ได้ตั้งใจรักษาศีลใช่ไหม
ครับ
คือไม่เคารพพระไตรสรณคม พระพุทธเจ้าก็ไม่เคารพพระสงฆ์ก็ไม่เคารพแต่ไม่ปรามาส แต่ว่าจะไปลักไปฆ่าใครเขาก็ไม่ต้องฆ่าเขามีทรัพย์สมบัติมาก ถ้าฆ่าคนเพื่อทรัพย์สินนะไม่มีใช่ไหม
ครับ
แต่ไปขโมยเขาก็ไม่ต้องมีทรัพย์สินมาก ทำการเมสุมิจฉาจารก็ไม่ต้อง มุสาวาทก็ไม่ต้องไม่ต้องโกหกใคร ถ้าขอทานมาขอแกบอกคำเดียวไม่ใช่บอกไม่มีแกบอกฉันไม่ให้แก ถ้าบอกไม่มีนี่โกหก
ทางด้านนายโกวิท
ใช่ไหม
วรพิพัฒน์
อ๋อ
ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
บอกฉันไม่ให้แกทรัพย์สมบัติปู่ย่าตายายฉันสะสมไว้หมดเรื่องกันไป
บอกว่า คณะกรรมการอำนวยการยกระดับการเรียนการสอนภาษาไทยได้มอบหมายให้กรมวิชาการกำหนดแนวคิด
สุราก็ไม่ดื่ม ก็รวมความว่าความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ
และหาวิธีการที่จะสร้างนิสัยรักการอ่านแก่เด็ก
<coughs> สองอย่างร่วมกัน
เพราะพบว่าเด็กสมัยนี้อ่านภาษาไทยแบบเจ้าความเพื่อให้ได้ความ
อ๋อ
แต่นี้พอตายจากความเป็นคน
รู้เป็น นอกจากนี้ยังเห็นควรให้โรงเรียนทุกโรงเรียน
ก็ไม่ลงนรก
จัดตารางเวลาให้นักเรียนเข้าห้องสมุดอย่างน้อยสัปดาห์
สวรรค์ก็ไม่ไป
อ้าว
ละหนึ่งชั่วโมง
ไปไม่ได้ดิ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้สั่งให้กรมวิชาการไปศึกษาว่า
ไม่มีทานไม่มีศีลไปไม่ได้นะ
ก็ครับ
ตามมาตรฐานแล้วห้องสมุดควรจะมีหนังสือประเภทใดเป็นจำนวนเท่าไหร่
นรกก็ไปไม่ได้เพราะไม่มีบาป ก็ไปเกิดเป็นลูกของขอทาน
เพื่อจะได้ปรับปรุงทั้งห้องสมุดนอกระบบโรงเรียน
โอ้โห
ในระบบโรงเรียน และห้องสมุดของวัด
ไปปฏิสนธิในลูกขอทาน
เพื่อให้น่าสนใจที่จะเข้าอ่านหนังสือและศึกษาหาความรู้
พอรุ่งขึ้นเช้าคณะขอทานนี่เขาเป็นคณะใหญ่
ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า
โอ้โห
แม่เอ่อคณะแม่ก็ไปกับพวกขอทานด้วยกัน
คณะกรรมการได้เสนอให้นักเรียนทุก ชั้น จะต้องอ่านหนังสือนอกเวลา
วันนั้นทั้งวันไม่มีใครให้อะไรเลย
มีงานศึกษาไม่นอกความหกเรื่อง
โอ้
เพื่อส่งเสริมให้เด็กรักการอ่านมากขึ้น
หัวหน้าขอทานก็แปลกใจคิดว่าคนกายดีจะเกิดขึ้นได้ในหมู่ของเรา
และได้พิจารณาเห็นว่า ขณะนี้ครูสอนภาษาไทยมีเพียงพอก็จริง
รุ่งอีกวันนึงก็แบ่งเป็นสองพวก
แต่ใบงานนั้นมีมากเกินไปจนแทบไม่มีเวลาตรวจงานของเด็ก
พวกที่แม่ของเด็กไปด้วยไม่มีใครให้
จึงได้เสนอให้ครูรวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อเป็นการประหยัดเวลา
แต่พวกที่แม่ของเด็กไม่ได้ไปเขามีมีคนให้
เช่นการจัดประกวดเรียงความเกี่ยว
อ๋อ
จนทั้งเขาจัดแยกไปแยกไป
กับภาษาไทย นอกจากนี้ อยากให้สื่อมวลชนประกวดคอลัมน์ที่เกี่ยวกับภาษา
ตรงต้องเหลือหนึ่งคนนะ
โอ้โห
ไทย
ไปสายละหนึ่งคน
ซึ่งก่อนนี้เคยมี
แต่แม่ของเด็กไม่ได้อะไรเลย
ปัจจุบันไม่มีแล้ว คราวนี้มาฟังข่าวทางด้านธนาคารกันบ้างครับ
เขาก็รู้ว่าเด็กที่มาเกิดในท้องนี่เป็นต้องเป็นคนที่ขาดความดี
โดยกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวถึงกิจการวิเทศธนกิจ
จึงบอกแม่ของเด็กบอกว่าเธอจะอยู่ที่นั้นไม่ต้องไปหาพวกเขาหาเลี้ยงแทน
ซึ่งรัฐบาลจะจัดเก็บอัตราภาษีว่า
ต่อมามาถึงเวลาแกคลอด
เกณฑ์ทางการจะกำหนดออกมาในเร็วๆนี้ จะมีผลเป็นเหตุการณ์ที่ผ่อนปลนมากกว่าข้อ
แกคลอดออกมาแล้วรูปร่างสวยมาก
โอ้สาธุ
กำหนดจัดเก็บภาษีธุรกิจตามปกติ
เจ้าเขาเอาเลย
เพื่อกระตุ้นให้ธุรกิจด้านวิเทศธนกิจใน
สาธุแปลว่าดีแล้วนะ
ก็เห็นก็เห็นว่าสวยก็เลยรับไปก่อน
ประเทศเปิดกว้างขึ้น และแข่งขันกับสิงคโปร์ได้
เอาก็สวยสิ ตามบาลีจะบอกเหมือนปีศาจคลุกฝุ่น
ซึ่งหลักเกณฑ์การจัดเก็บภาษีธุรกิจประเภทนี้คาดว่าจะดำเนินการได้ใน
โอ้โห กลับ
เอาไปเลยยกทรง
เร็วๆนี้
กลับประตูน้ำดีกว่าอย่างเงี้ย
นายโอฬารเอี่ยมสวัสดิ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่า
ปีศาจด้วยนะ แถมคลุกฝุ่นอีกด้วยนะ
โอ้โห
มันสวยจัดเกินไปเพราะขาดเมตตาบารมีไอ้คนที่จะสวยนี่มีเมตตาบารมี เมตตาทำให้คนสวย
โอ้
อย่าลืมนะ
ครับครับ
อย่างยกทรงเห็นใครก็เมตตาเรื่อยใช่ไหม
ใช่ เรื่อง อัตราภาษี
<laughs> ระวังให้ดีนะ
ที่
<laughs> มาโทษฉันไม่ได้นะ
สถาบัน
ครับ
เมตตาให้มีขอบเขต
บี ไอ บี เอฟ จะต้อง
ครับ
จ่ายในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเข้าใจว่า
ถ้าต่อมาเมื่อ
ตาม ข่าวที่ปรากฏในอดีตเนี่ย
เมื่อเธอโตขึ้นมาแล้ว
รัฐมนตรีชุดก่อน
ถ้าวันไหนถ้าลูกออกมาแล้ววันไหนแม่ไปขอทานเอาลูกไปด้วยไม่มีใครให้
จะ สร้างการเก็บภาษี จาก รายได้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบี
ถ้าไม่เอาลูกไปก็มีคนให้
ไอบีเอฟ เนี่ย ในลักษณะที่ผ่อนปรน
เมื่อโตพอเดินได้พอได้ว่าสักสามสี่ขวบไปมั้งใช่ไหม
กว่าธุรกิจ ตามปกติ
ครับพอเดินได้ครับ
แล้วก็ ที่ผ่อนปรนเพื่อให้สามารถแข่งขัน
หลังจากนั้นแล้วเวลาขอทานต้องไม่เอาลูกไป
กับการเก็บภาษีในธุรกิจทำนองเดียวกันที่สิงคโปร์
เธอก็หยิบเอากระเบื้องแตกๆแก้ของที่ภาชนะขอทานนะมันดีไม่ได้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็น
ครับ
จะไม่จนพอ
แรง กระตุ้นที่จะทำให้ธุรกิจประเภทนี้
ใส่มือให้บอกเธอจงไปตามตามทางของเธอ
ขยายตัวในอัตราที่
แม่ก็อยู่ของแม่เธอก็ไปจากแม่
สูงขึ้นมากในประเทศไทย
พอแม่ไล่แกเลยแกตายจากความเป็นคนยกทรง
ในช่วง ระยะ อนาคตอันใกล้นี้
โอ้
ก็เหมือนคนหลับแล้วตื่นขึ้นมาใหม่
นอกจากที่จะเปิดโอกาสให้
ครับ
พอแม่ไล่เธอก็นึกได้ว่าเราเคยเกิดเป็นมหาเศรษฐีอยู่ที่เมืองโน้น
ไทย สามารถประกอบธุรกิจ นี้ได้แล้ว
โอ้
ก็จะมีการอนุญาตให้
ความรู้สึกเกิดขึ้นใช่ไหม
ครับครับ
ธนาคารต่างประเทศ
ไอ้คนตายจากคนเกิดเป็นคนเนี่ยเหมือนคนหลับแล้วตื่นขึ้นมา
มา เปิด โอ บี ยู หรือ
อ๋อ
มันจำได้ทุกอย่าง
ว่า บี ไอบีเอฟ
ความจำยังเหมือนเดิมอยู่
ก็เดินตรงไปบ้าน
ในประเทศไทยด้วย
พอดีไปถึงเวลาเช้าพระเจ้าพระอานนท์ไปบิณฑบาตพอดี
ส่วนการแข่งขันในส่วนนี้จากสถาบัน ทั้งธนาคารไทยและธนาคารต่างประเทศก็คง
โอ้
แกจะเข้าประตูนะประตูก็ไม่ยอมให้เข้า
จะมี เพิ่มขึ้นมาก พร้อมๆกับโอกาสธุรกิจ
เพราะแกตายแล้วลูกชายก็เป็นมหาเศรษฐีแทนนะ
ที่จะขยายเพิ่มขึ้น
ครับ
เป็นเงาตามตัวนะครับ
นายประตูไม่ยอมแกก็จะเข้าก็บอกว่าไปบ้านของแก
อ๋อ
พอดีพระพุทธเจ้าเห็นเข้าถามอานนท์
ขอเชิญร่วมทำบุญมหากุศล
เห็นอานันทเศรษฐีไหม
เพื่อขยายโรงพยาบาลชุมชนในเขตทุรกันดาร
อานนท์ก็เดี๋ยวสั้นเลยขอว่าไม่เห็นพระเจ้าค่ะ
ตึกสงฆ์พระธาตุอนุสรณ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
ท่านถามว่าเธอเห็นเด็ก
โดยมีสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นองค์ประธาน
ที่รูปมีรูปร่างคล้ายๆปีศาจคลุกฝุ่นไหม อานนท์บอกว่าเห็น
และดำเนินการโดย
เพราะนั่นแหละเอออานันทเศรษฐี
กระทรวงสาธารณสุข
ติดต่อบริจาคได้ที่
อานนท์เธอจะบอกนายประตูให้ไปบอกมหาเศรษฐีลงมาบอกลูกชายลงมา
ธนาคารกสิกรไทยและธนาคารสหธนาคารจำกัดทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เขาก็ไปตามคำสั่งพระพุทธเจ้า ถ้ามหาเศรษฐีที่เป็นลูกลงมาแล้ว
ขณะนี้เวลาสิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีต่อไปท่านจะได้ฟังข่าวต่างประเทศ
พระเจ้าบอกว่าเด็กคนนี้คือพ่อของเธอ
โอ้โฮ
เครื่องบินจัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ของ
เขาจะเชื่อได้ยังไงล่ะ
ครับ
สหรัฐสองลำได้
ยกทรงจะเชื่อไหม
ไม่เชื่อครับแบบนี้
ออกเดินทางจากสนามบิน
พระเจ้าพระเจ้าเถอะนะ
ในนครแฟรงก์เฟิร์ตของ
ครับ
มันเกินพอดีไปเด็กอายุไม่ถึงห้าขวบ
เยอรมนี มุ่งไปยังกรุงสราเจโว
ก็รูปร่างมือปีศาจคุกฝุ่น
นครหลวงของบอสเนียแล้วเมื่อเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
ตายไปไม่กี่ปีก็ยังจำได้อยู่แต่จำพ่อได้เลยนะ
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติกล่าวว่า
เขาก็ไม่เชื่อ พระเจ้าจึงบอกกับเด็กว่าท่านอนันทเศรษฐี
เครื่องบินทั้งสองลำ กำหนดจะบินถึงกรุงสราเจโว
ทรัพย์สมบัติที่ยังเธอก่อนที่เธอตาย
ในเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่เธอไม่ได้บอกให้ลูกชายรู้มีไหมที่ฝังไว้แกบอกมี
หรือสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย
ไปตามฉันมา
เจ้าหน้าที่กล่าวด้วยว่าในวันนี้จะมีการส่งเครื่องบินไปบอสเนียอีกสองลำ
เขาก็ให้คนตามไป พอถึงก็ชี้บอกตรงนี้ตุ่มเงินขุดก็พบเงินพอดี
เครื่องบินของสหรัฐ จะส่งมอบสิ่งของให้แก่ประชาชนที่
โอ้โฮ
ตรงนี้ตุ่มทองขุดแล้วพบทองพอดี
ตกค้างในกรุงสราเจโว และจากนั้นจะบินไปยังกรุงซาเกรบ
ตรงนี้ ตุ่มแก้วตุ่มเพชรนะ
นครหลวงของโครเอเชีย
ครับ
เพื่อบรรทุกสิ่งของกลับมายังกรุงสราเจโวอีกครั้งหนึ่ง
ชี้ตรงไหนมีตรงนั้น พระเจ้าก็เลยบอกว่าเพราะอาศัยที่พ่อของเธอขาด
กองกำลังของเซอร์เบียโครเอเชีย และบอสเนียในกรุงสราเจโว
ทานบารมี จึงเป็นอย่างนี้จงเลี้ยงพ่อของเธอเขาก็ยอมรับเลี้ยงนี่ได้พระเจ้านะ
ได้ให้คำมั่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า จะไม่โจมตีทางอากาศหรือใช้ระบบการ
โอ้
ที่เป็นว่าการให้ทานบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท
ป้องกันทางอากาศในบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา ใน ระหว่างที่มีการจัดส่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม
มีความสำคัญมากชาตินี้เรามีขนาดนี้
หากได้รับการแจ้งล่วงหน้าเป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ว่าคนทานสูงสุดวัตถุทานนอกจากวิหารทานนะก็มีมีสังฆทาน
ประธานาธิบดีจอร์จบุชของสหรัฐได้ให้คำมั่นกับผู้นำตุรกีว่า
วิหารทานนี่จะเป็นปัจจัยเรามีบ้านสวย
จะสอบสวนอย่างจริงจังใน
น่าอยู่นะ
เออ
กรณีที่ขีปนาวุธของสหรัฐ
สังฆทานจะเป็นคนรวย
โจมตีเรือพิฆาตของตุรกี
ตามพระบาลีท่านบอกว่าคนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต
และทำให้ลูกเรือของตุรกีเสียชีวิตห้าคนและบาดเจ็บอีกสิบห้าคน
แล้วแล้วก็ไม่เคยให้อีกเลยนะได้ครั้งเดียวนะ
ในการซ้อมรบระหว่างสหรัฐกับตุรกีในทะเล
ครับ
ตายแล้วจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาบ้างนางฟ้าบ้าง
เอเจียนเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ
เมื่อลงมาเป็นมนุษย์
ชื่อสราโตกา ได้ยิงขีปนาวุธไปยังหอบังคับการเรือของตุรกี
ดินแดนแห่งใดที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความยากยากไร้หรือยากจนจะไม่เกิดที่นั่น
ชื่อเมืองเวนิส ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นโดยบังเอิญและเป็นการผิดพลาดของบุคคลไม่ใช่ความผิดพลาดทางเทคนิค
ดินแดนแห่งใดมีความอุดมสมบูรณ์คือเป็นคนรวยเนี่ย จะเกิดทุกชาติเป็นคนรวยจนกว่าจะเข้านิพพาน
และกัปตันจิมมิเชลของเรือพิฆาต
นี่สังฆทานครั้งเดียวนะ
แค่ครั้งเดียว
ตุรกีกล่าวว่า
ครั้งเดียว
การยิงขีปนาวุธไม่ได้อยู่ในกำหนดการของการซ้อมรบและขีปนาวุธดังกล่าว
ถ้าหลายครั้งน่ากลัวจะไปไม่ถึงมันหนัก บุญหนัก
จัดเตรียมไว้ยิงต่อต้านขีปนาวุธด้วยกัน
ถ้าหลายครั้งก็ต้องเกินแปดสิบโกฏ
และอากาศยานเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อไว้ยิงเรือใด
ครับ
มหาเศรษฐีเขาตั้งต้นในแปดเงินแปดสิบโกฏ
ๆประธานาธิบดีบุชได้แสดงความเสียใจและเสนอความ
เออ
ถ้ามีเงินเงินถึงแปดสิบโกฏเรียกมหาเศรษฐี
รับผิดชอบในกรณีดังกล่าว ต่อประธานาธิบดีเตอร์โอซาน
ถ้ามีเงินถึงสี่สิบโกฏขึ้นไปเรียกอนุเศรษฐี
และนายกรัฐมนตรีสุไลมานเดมิเรลของ
เออ
ถ้าหลายครั้งก็เป็นเงินก็เรียกมาวิสาขาไง
ตุรกี และให้คำมั่น จะดำเนินการสอบสวนอย่างจริงจังและสมบูรณ์แบบด้วย
มาวิสาขาถ้ากูจะนับโกฏไม่ได้
ที่กรุงอังการาประชาชนตุรกี
อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย
ได้ไว้ทุกข์ให้แก่ผู้เสียชีวิต
พูดไปพูดมาวันนี้อยู่แค่ทานก็พอ
ในกรณีดังกล่าวและเจ้าหน้าที่ของ
ฮะ
ครับ
ตุรกีกำลังหาสาเหตุว่า
ถ้าพูดมากไปจะจำไม่ได้
เหตุใดเรือบรรทุกเครื่องบินสราโตกา
วันนี้ท่านทั้งหลายตั้งใจมาเจริญพระกรรมฐาน
จึงยิงขีปนาวุธโจมตีเรือพิฆาตของตุรกี
จะให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดี
สหรัฐและตุรกีกำลังอยู่ในระหว่างซ้อมรบร่วมกัน
ความมุ่งหวังพระเจ้าคือต้องการทุกคนไปนิพพาน
ในฐานะประเทศสมาชิก ขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต
ทีนี้หากว่าท่านทั้งหลายตั้งใจไปนิพพาน
หนังสือพิมพ์อันอารามของอียิปต์รายงานวันนี้ว่า
วันนี้ก็มีคนไปเที่ยวนิพพานได้ร้อยร้อยแปดสิบเอ็ดคน
ฝรั่งเศสจะยอมให้มีการสอบสวนและพิพากษาคดีชาว
ครับ
เข้าไปได้แล้วนะ
ลิเบียสี่คนที่ต้องสงสัยว่า
วันก่อนๆมาทุกเที่ยวเที่ยวจะได้สามร้อยกว่า
เป็นผู้ลอบวางระเบิดเครื่องบินของฝรั่งเศสในลิเบีย
ครับสามร้อยกว่า
ก็แปลว่าท่านไปเที่ยวกันแล้วกลับมาก็ต้องเริ่มต้นทำตนให้มีความดีพอ
รายงานข่าวแจ้งว่า นายบูโตรสบูโตรสกาลีเลขาธิการองค์การสหประชาชาติและนายอัมมามุซา
ความดีอันดับแรกก็คือหนึ่งการให้ทาน
รัฐมนตรีต่างประเทศอียิปต์
เป็นทุนเบื้องแรกสองการรักษาศีล
ได้เข้าไปมีบทบาทในการเจรจาเพื่อประนีประนอมระหว่างลิเบียกับฝรั่งเศส
ศีลก็ต้องบริสุทธิ์
เกี่ยวกับการลอบวางระเบิดสายการบิน
จะบริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้างในตอนต้นก็ไม่เป็นไร
ยูทีเอ เที่ยวบินที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองเหนือไนเจอร์
ถ้าตั้งใจรักษาเรื่อยๆไประมัดระวังเรื่อยๆไปไม่ช้าก็บริสุทธิ์
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ประการที่สามก็เจริญภาวนา
โดยฝรั่งเศสได้ตกลงที่จะส่งคณะผู้สอบสวนไปยังลิเบีย
ภาวนานี่เป็นหลักใหญ่ จะทำให้ทานบริบูรณ์ให้ศีลบริบูรณ์ด้วย
และจะยอมรับผลการตัดสินคดีของชาวลิเบียทั้งสี่คนด้วย
นี่วิธีเจริญภาวนาอันดับแรก
รายงานข่าวยังกล่าวด้วยว่า รัฐบาลฝรั่งเศสได้แจ้งต่อสันนิบาตอาหรับอย่างเป็นทางการแล้ว
ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน นึกถึงลมหายใจเข้าออก
ว่าฝรั่งเศสตกลงที่จะยอมรับข้อเรียกร้องของลิเบีย
เวลาหายใจเข้าจิตรับทราบว่าหายใจเข้า
ที่จะให้มีการสืบสวนและดำเนินคดีภายในเขตแดนของลิเบีย
หายใจออกจิตรับทราบว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวสั้นหายใจออกยาวสั้นก็รู้อยู่
หากว่าข้อกล่าวหานั้นเป็นจริง ทั้งนี้เพราะกฎหมายของฝรั่งเศสยินยอมให้มีการกระทำดังกล่าว
อย่างนี้ชื่อว่าจิตมีสมาธิในอานาปานุสติคือลมหายใจเข้าออก
และลิเบียได้กล่าวย้ำท่าทีหนักแน่นว่า
หลังจากนั้นก็ภาวนาตามด้วยภาวนานี่ไม่จำกัดนะ
จะไม่ยอมส่งมอบผู้ต้องสงสัยไปดำเนินคดีในต่างประเทศ
ใครจะภาวนาว่ายังไงก็ได้แต่ว่าถ้าท่านทั้งหลายไม่เคยปฏิบัติมาก่อน
จอร์แดนปฏิเสธคำกล่าวอ้างของวุฒิสมาชิกสหรัฐที่ว่าจอร์แดนได้จัดส่งอาวุธของสหรัฐให้แก่อิรักในระหว่างสงครามอ่าวเปอร์เซีย
ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทโธ เวลาหายใจออกนึกว่าโธ
สำนักข่าวเปตราของจอร์แดน
สำหรับสำหรับเบื้องต้นญาติโยมนะ
รายงานโดยอ้างคำกล่าวของนายชาริฟ เซอิดบินเชคเกอร์
ถ้าท่านทั้งหลายที่มีการคล่องตัวมาแล้วเคยปฏิบัติมาแล้วพอเคยภาวนาว่าอย่างไรก็
นายกรัฐมนตรีจอร์แดนว่า ข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด
ก็ว่าไปตามนั้นไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนมาเป็นพุทโธ
โดยให้เหตุผลว่า จอร์แดนไม่ได้ส่งอาวุธใดๆให้แก่อิรัก
อย่างคนที่เคยถนัดสัมมาอรหังบ้างอิติสุกโตบ้าง
นับตั้งแต่สงครามระหว่างอิรักกับอิหร่านสิ้นสุดลง
นะมะปะทะบ้าง
อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีจอร์แดนไม่ได้กล่าวว่า
ท่องอย่างไหนว่าอย่างนั้น
จอร์แดนยังคงได้รับอาวุธจากสหรัฐหรือไม่
นอกจากนี้ก็ได้ ตอนนี้ไปขบรรดาท่านหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน
หลังจากที่สหรัฐ ระงับการส่งมอบอาวุธให้แก่จอร์แดน เนื่องจากจอร์แดนมีท่าทีเห็นด้วยกับอิรัก ก่อนหน้านี้